สวัสดีครับ ภาพอุโบสถที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงอุโบสถของวัดพระรามเก้า กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นอุโบสถของวัด หนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่พระอาจารย์เวทพระครูนิคมสุวรรณเขต สร้างและฝังลูกนิมิตไว้เมื่อเสร็จเรียบร้อยไปหลายปีก่อนนะครับ พระอาจารย์เวท วัดทุ่งทองอยู่อำเภอหนองบัวจังหวัด นครสวรรค์นะครับ พระอาจารย์เวทเป็นพระนักพัฒนาพระนักก่อสร้างนะครับ ศาสนสถานไปที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ทุกชิ้น ทุกอาคาร ทุกตึกนะครับ สร้างในยุคที่พระอาจารย์เวทเป็นเจ้าอาวาสทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับลานกว้างอันสะอาดอย่างนี้นะครับ เป็นฝีมือของพระที่นี่ทำทุกอย่างเลยครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นพระบ้านนอกนะครับ พระที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับ ต้องทำทุกอย่างนะครับ เพราะว่าวัดเจ้าวาดไปอยู่ในความครอบคลุมของเจ้าวาดนะครับ ถ้าพระไม่ทำ ก็จะเป็นที่ขอครหา ญาติโยมอีกนะครับ ว่าเช้าเพลเย็นนอนนะครับ ทำไปทำมานะครับ ถ้าทำไม่เสร็จ ก็กลายเป็น ภาพที่ไม่เหมาะสมญาติโยมก็ท้อถอยว่าพระทำอะไรอยู่ พระอาจารย์เวทเลย พูดตรงๆนะครับ ยอมเป็นหนี้ ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ เพื่อที่จะ ให้โครงการของวัดดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้กุฏิที่พักของพระอาจารย์เวทนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี่นะครับ หลายคนก็อาจจะเห็นทางช่องไปแล้วนะครับ เป็นเก้าอี้ที่ทำมาจาก รากต่อไม้นะครับ พระอาจารย์เวท เคยเปิดสถานีเพื่อศาสนาและสังคมนะครับ ตอนนี้ หยุดดำเนินกิจการชั่วครู่นะครับ เพราะ เรื่องใบอนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมาคุย กับอาจารย์เวทพระอาจารย์เวทนะครับ พระครูนิคมสุวรรณเขตนะครับ ช่วงนี้ ใหญ่ชินบัญชร พระใหญ่ชินบัญชรนะครับ มาบวกอยู่ที่วัดนี้นะครับ ก็จะปรึกษาหารือกันนะครับ ว่า จะปลดหนี้ก้อนนี้ก้อนใหญ่ของวัดยังไงนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ กุฏิภายของพระอาจารย์เวทนะครับ พระที่เห็นนี่นะครับ เป็นพระที่ญาติโยม ถวายมาบ้าง พระอาจารย์เวท เนื่องจากเป็นคนที่ชอบพระสมเด็จ ก็ เก็บมาไว้เป็นที่เคารพบูชานะครับ เมื่อหาสถานที่เหมาะสมนะครับ ก็จะเปิดให้โยมกราบไหว้ขอพรนะครับ วันนี้พระอาจารย์เวทกับหลวงพี่ใหญ่พระใหญ่นะครับ จะมาช่วยพระอาจารย์เวท ปลดหนี้สินนี่นะครับ พระอาจารย์เวทจะเอาพระสมเด็จ ที่ ใครบอกว่าพระไม่สะสมพระสะสมพระเพื่อญาติโยมนะครับ ไม่ได้สะสมพระไปเพื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับพระอาจารย์เวทนะครับ นี่พระอาจารย์เวท รับประกาศนียบัตรจาก หลวงพ่อวัด ปากน้ำนะครับนี่ พระอาจารย์เวทกับเจ้าคุณฤทธิ์ตากฟ้าคุ้นกันดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่อง การต้องตั้งกองผ้าป่าเพื่อปลดหนี้ ประมาณเกือบล้านนะครับ ไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า จะใช้หนทางยังไงนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับเป็นหนี้มาต่อเนื่องยังไงครับ
อาตมาก็ทำก่อสร้างมาก็เป็นหนี้เข้ามาตลอดนั่นแหละแต่ก่อนเนี้ย
ครับ วัดทุกวัดก็เป็นหนี้ลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่เป็นหนี้มาตลอดทุกวัดก็เป็นเหมือนกันแต่
ครับ ครับ
บารมีของแต่ละองค์แต่ละรูปท่านก็มีบารมีต่างกัน
ครับ
อย่างอาตมาเองก็ทำตามกำลังที่อาตมาพอทำได้
ครับ
แต่พอทำไปแล้วมันยังติดขัดอยู่อะไรอยู่ก็อยากให้สำเร็จได้ใช้ประโยชน์จริงๆ
ครับ
แต่ที่อาตมาพูดในขณะนี้บางญาติโยมก็อาจจะสงสัยว่าแล้วองค์ที่พูดเนี่ยหลวงพ่อเวทที่อาจารย์ ไตรเทพพูดถึงคือใคร
ครับ
ชื่อจริงของอาตมาก็คือพระครูนิคมสุวรรณเขตเจ้าวาดวัดทุ่งทอง
ครับ
อยู่ที่หมู่ 1ตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
อาตมาก็ขอแนะนำตัวเต็มๆเลยเนาะเพราะว่าสถานที่ที่อาตมาอาศัยสร้างบารมีตรงเนี้ยบวชมา30เกือบจะ30พรรษาแล้ว
ตอนพระอาจารย์ครับตอนมาอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ทำไร่ทำนากัน
ครับ ครับ
อาตมาก็เปล่าแล้วว่าไหนๆก็บวชมาแล้วก็อยากจะสร้างอะไรต่างๆให้กับพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
สืบทอดอายุพุทธศาสนา
ครับ
แล้วก็อนุเคราะห์ญาติโยมสาธุชนทุกคนที่มาทำกิจกรรมทางศาสนาได้สะดวกขึ้นชีวิตก็จะราบรื่นแล้วก็มีความสุขจากการปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่อาตมาปรารภธรรมถึงขนาดนี้แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วทุกคนได้ประโยชน์เมื่อได้ประโยชน์ปุ๊บตัวเจ้าวาดเองเป็นผู้รับ
ครับ
ที่จะต้องรับผิดชอบที่ไปเชื่อวัสดุก่อสร้างเข้ามา
เขาให้เชื่ออยู่แล้ว
อาตมา เขาให้เชื่อแต่เมื่อเขาให้เชื่อปุ๊บคำพูดของพระก็ต้องเป็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เมื่อว่าจะต้องหาปัจจัยใช้หนี้เขาอาตมาก็ต้องจำเป็นต้องหาแต่พอดีอาตมาได้สะสมพระสมเด็จเอาไว้แล้วก็มีญาติโยมได้บริจาคมาร่วมด้วยก็เห็นว่า
ครับ
สิ่งที่อาตมามีก็ควรจะให้เกิดประโยชน์กับทางศาสนาด้วยเมื่อมีปุ๊บอาตมาก็มีอาจารย์ใหญ่ซึ่งอาตมาก็รู้สึกว่าควรจะช่วยอาตมาได้ในเรื่องพระพิมพ์แต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์อาตมาก็รู้สึกว่าจะรู้บ้าง แต่ก็ไม่ละเอียดเท่าอาจารย์ใหญ่ ก็จะต้องมอบให้อาจารย์ใหญ่อธิบายเรื่องพิมพ์
ครับ ครับ
แต่ที่คุณโยมจะรู้ว่าพระที่อาตมามีตรงเนี้ยอาตมาสะสมมาตั้งแต่พรรษาหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เกือบ30พรรษาแล้วก่อนที่จะเข้ามาหากุฏิอาตมาเนี่ยอาตมาไม่ได้ให้ใครคนอื่นเข้ามานะ
ครับ ครับ
อาตมาจะรับอยู่ด้านนอกอย่างเดียว
ครับ
อันนี้อาตมาจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ญาติโยมที่ว่าอยากจะมากราบเจ้าอาวาสในกุฏิบอกจะมาชมบารมีสักหน่อยหนึ่งอาตมาก็ให้เข้ามาแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครรู้ว่าอาตมามีพระแต่เมื่ออาตมาเป็นหนี้ปุ๊บทำอย่างไรจะให้พระที่อาตมาสะสมเนี่ยให้ไปถึงมือญาติโยมได้
ครับ
อาตมาก็คุยกับอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรบอกว่าอาจารย์ครับแล้วทำอย่างไรดีว่าพระเนี่ยจะเกิดคุณเกิดประโยชน์กับศาสนาได้บ้างอาจารย์ใหญ่บอกว่าเพื่อความปลอดภัยในการขับเคลื่อนที่จะให้เราโดนบ่นนิดหน่อยคือไม่มากจนเกินไป
ครับ
บอกว่าตั้งกองผ้าป่าสิอาจารย์
ครับ
เราเป็นผ้าป่ากันละกันกองละ 2,000 บาทเมื่อญาติโยมทำบุญปุ๊บ 2,000 บาทเราก็มีใบอนุโมทนาบัตรมอบให้ทุกกอง
ครับ
ญาติโยมจะเป็นสักกี่กองก็แล้วแต่จะเขียนตามนั้น
ครับ
นี่คือความตั้งใจของอาจารย์ใหญ่เมื่อท่านมาบวชอาตมาปุ๊บเหมือนกับอาตมาเป็นอุปัชฌาย์เป็นพ่อของท่าน
ครับ
ท่านก็อยากจะตอบแทนพระคุณอาตมาว่าจะตอบแทนอาจารย์ให้พ้นทุกข์จากตรงนี้ได้อย่างไรก็ขอให้อาจารย์ไตรเทพสอบถามอาจารย์ดูเนาะว่าพระแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ยความเป็นมาเป็นอย่างไร
ครับ ครับ พระใหญ่ครับหลวงพี่ใหญ่ครับเคยคิดไหมว่าพระอาจารย์เวทจะมีพระหลักพิมพ์ขนาดนี้
คือ ผมกับพระอาจารย์เวทเนี่ยรู้จักกันมานานนะ
ครับ
ตั้งแต่เปิดตัว YouTube นะครับก็คิดว่าน่าจะเบียด5 ปีเลย
ครับ
นะครับต้องยืนยันว่าความจริงใจที่เราได้สัมผัสนะครับอันนี้ไม่ได้บอกเลยว่าไม่เสแสร้งนะครับเอาเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าหลวงพ่อไม่ดีพระไม่ดีนะครับผมไม่เหยียบวัด
ครับ
นะครับแต่ทำไมผมถึงเลือกนะครับมาบวชที่วัดทุ่งทอง
ครับ
นะครับนครสวรรค์นะครับไม่ใช่ปากท่อนะครับนั่นก็เกิดจากความศรัทธาจากตัวพระก่อนผมศรัทธาพระอาจารย์เวทนะครับแล้วก็คือต้องบอกอย่างนี้ว่า น้อยคนนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอมามีแต่คำพูดน้ำลายนะครับผมเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมานะครับรักใครรักใครรักจริงนะครับถ้าเกลียดใครไม่เหยียบเลยหน้าก็ไม่มองนะ
ครับ
นี่คือสโลแกนของผมเลยนะครับวันนี้ผมอยู่ในผ้าเหลืองอาจจะความมันอาจจะไม่ได้นะแต่ความสะใจยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับและผมจะไม่ประพาดพิงนะครับสำหรับกลุ่มก้อนคนนั้นคนนี้แล้วพระเนี่ยที่ผมมาได้พูดคลิปณตอนนี้นะเป็นพุทธพิมพ์นะครับต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อหอมอะนะใครอยากเนื้อหอมแบบพระเนี่ยต้องรีบแล้วนะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดเพราะว่าจากที่คุยกับพระอาจารย์เวทแล้ว
ครับ ครับ
ออกแค่10 ชุด นะครับ ถ้าใครมาเป็นกองนะครับกองละ 2,000 บาทเราคุยกันแล้วว่าเป็นพระป่า
ครับ
ไม่ได้เรียรายนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบทำอะไรแบบที่ไม่เสียหายเกี่ยวกับพระอาจารย์ด้วยแล้วก็วัดด้วย
ครับ
นะครับเราบอกว่ากองละ 2,000 บาทพระอาจารย์เวทนะครับนอกจากทำใบอนุโมทนาบัตรอย่างนี้แล้วนะครับขออนุญาตนะครับ คือท่านสามารถไปลดหย่อนภาษีได้นะ
ครับ
นั่นแสดงว่านี่ของวัดจริงๆนะครับของสะสมถ้าอยู่ในตู้นะครับอาจจะมีค่าทางจิตใจ แต่ถ้าใครได้ไปเนี่ยคุณได้ใช้พุทธคุณนะครับ ไปลดหย่อนภาษีได้แต่เราจะให้ข้อเสนอ2ข้อข้อที่ 1ท่าน1กองรับพระ1องค์
ครับ
นะครับ
ครับ
พูดง่ายๆมาเลือกได้ทุกองค์เลยในตู้เนี่ยนะไม่จำเป็นต้องเป็นพระที่เราออก
ครับ
YouTube หรือช่องทางใดๆ แต่ถ้าท่านอยากได้เป็นชุดนะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับยกถาดไปแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าสมมตินะถ้าผมมองด้วยสายตาเนี่ยองค์ละ 2,000 เนี่ยท่านต้องมีถึง 80,000 แล้วถาดเนี้ย
ครับ
แต่เราคุยกันแล้ว
มันครบพิมพ์ใช่ไหมครับ
ครับมันคือตก36
ครบ36พิมพ์
อ่ะแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันด้วย
ครับ
นะครับแล้วปีก็เป็นปี 08เราออกให้ชุดในกรณีกรรมการ
ครับ
นะยกชุดเลย
ครับ
20,000
36องค์
ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย 80,000 ไม่อยู่นะ
ครับ
อันเนี้ย 20,000 มีแค่10ชุดนะสำหรับชุดกรรมการ
ครับ ครับ
ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่า มีจำกัดแค่10ชุดใบอนุโมทนามีบัญชีวัดก็มีนะครับบัญชีวัดก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเรากันพูดลอยๆต้องเป็นบัญชีวัดทุ่งทองเท่านั้นนะ
ครับ ครับ
วัดอื่นผมไม่รู้นะ
ครับ
ไม่มั่นใจโทรหาพระอาจารย์เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้
ครับ
นะเอาให้ชัด add ไลน์ก็เบอร์โทรด้วยนะครับบัญชีวัดก็ของวัดวัดทุ่งทองเลยนะ
ครับ
อันนี้ฝากไว้นะครับเพราะว่าเรากลัวมิจฉาชีพสวมรอย
ครับ
นะครับเดี๋ยววัดจะเสียประโยชน์นะครับผมเองนะครับไม่มีส่วนได้เสียกับวัดแต่ผมมาบวชวัดนี้นะครับอะไรที่ผมพอช่วยได้ไม่ใช่มาบวชนะครับคลองผ้าเหลืองกินแล้วนอนนะครับวันนี้ก็เลยได้ไอเดียมาว่าอ้าว
ครับ ครับ ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผ้าป่าเลย
พระป่า
กฐินเพิ่งหมดไปวันนี้เอาผ้าป่าต่อเลย
พระอาจารย์เวทครับกฐินปีนี้เนี่ย หมด เรื่องหนี้ได้เยอะไหม
กฐินปีนี้อาตมาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของผ้า
ครับ
กฐินนะพูดให้ตรงไปตรงมาก็คือกฐินก็คือเรื่องของผ้าแต่บริวารกฐินนี่ก็คือปัจจัยต่างๆที่โยมมาร่วม
ครับ ครับ ครับ
บริวารกฐินนี่แหละสำคัญที่สุดการขับเคลื่อนของการที่มีกฐิน
ครับ ครับ
เรื่องกฐินและเรื่องของผ้าตรงๆแต่เรื่องบริวารกฐินเนี่ยมันสำคัญในการขับเคลื่อน
ครับ ครับ
สร้างถาวรวัตถุต่างๆภายในวัด
ครับ
ฉะนั้นอาตมาก็บอกตรงๆว่าปีนี้บริวารกฐินได้ทั้งหมด 130,000 กว่าบาท
ครับ
130,000 กว่าบาทมันก็ไม่พอว่าไม่รู้จะให้ใครเลย
ครับไม่คือเจ้าไม่รู้จะให้เจ้าหนี้ใคร
อาตมาก็เลยกังวลใจ ใช่ทำยังไงดีนะ จะให้อาจารย์เนี่ยช่วยอาตมาเพราะว่าพระที่มีตรงเนี้ยให้อาจารย์เขาเป็นเขาเรียกว่ารู้เรื่องพระทั้งหมดอาตมาก็เลยสบายใจว่าครั้งเนี้ยถ้าญาติโยมทำบุญโดยบอกว่าสงสารหลวงพ่อจังบอกว่าไม่ต้องเอาพระก็ได้มีตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้กี่สิบล้านร้อยล้าน
ครับ
ปลดหนี้ให้หลวงพ่อเลยแค่ล้านไม่ถึงล้านเนี่ยปลดได้เลยไหมหลวงพ่อไม่ต้องออกพระเอาพระเก็บไว้ที่วัดเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ได้อาตมาจะดีใจมาก
ครับ ครับ
ถ้าโยมทำแบบนี้ได้อาตมาจะสบายใจปิ้งเลยไม่ต้องมาอุ้ยเรื่องพระมันก็เสี่ยงกับตัวอาตมาด้วยแต่อาจารย์มันบอกว่า
ใช่
ถ้ามีแบบนั้น ผมก็สบายใจยิ่งถ้าเกิดมีญาติโยมว่าปัจจัยส่วนที่มาบูชาตรงเนี้ยอาตมาก็ให้บูชาหรือว่าเป็นพระป่าโดยตรงเลยไม่ต้องบูชาเอาเป็นพระป่าอย่างเดียว
ครับ
พระป่ากองละ 2,000 บาทแล้วก็ได้ใบอนุโมทนาบัตรด้วยนี่คือสิ่งที่อาตมาทำแล้วก็เน้นย้ำว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีวัดทั้งหมดอาตมาไม่ได้จับสตางค์สักบาทเดียว
ครับ
ไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ดูแล
ครับ
ว่า เมื่อเงินเข้าวัดปุ๊บไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลว่าเราจะไปใช้อะไรไวยาวัจกรแล้วก็ตัวอาตมาต้องเซ็นถึงจะเบิกตังออกมาใช้ได้นี่คือความปลอดภัยของ วินัยของพระศีลของพระอาตมาก็สบายใจได้
หลายวัดนะครับครับ
ว่าตรงนี้ ปลอดภัยแน่นอนโยมทำบุญได้
หลายวัดนะครับบางวัดก็สร้างพระเหรียญพระเกจิบางวัดก็ ใช้ บนพิธีต่างๆแต่ที่วัดนี้ก็มีพระสมเด็จโต
อันนี้อาจารย์ใหญ่บอกว่า พระของเราเป็นพระเก่าทันยุคสมเด็จโต
ครับ
ถ้าญาติโยมมาทำบุญปุ๊บได้พระทันสมเด็จโตอาตมาก็สบายใจว่าเมื่อญาติโยมได้พระไปก็ควรจะ ภูมิใจเถอะว่าทันสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างเอาไว้ให้อาจารย์ใหญ่อธิบายเลย
พ ระอาจารย์ครับพระใหญ่ครับ พระเนื้อหอมนี่พระอาจารย์มีเยอะไหมหรือไม่มีแล้ว
ที่ผมมีครับแต่ว่าไอ้ผมอ่ะคือด้วยว่า ต้องใช้สถานที่ในการจัดเรียงนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าไม่สะดวกนะครับก็เลยเป็นที่มาของว่าเราเก็บ
ครับ
นะครับ แล้วเราบอกว่าพอเรามาเห็นที่นี่ปั๊บเราก็เกิดไอเดียนะครับในกรณีที่พระอาจารย์บอกว่าเราน่าจะ มีวิธีการที่เราจะหาเงินปลดล็อกหรือเอาไปใช้หนี้หรือจะเอาไปทำต่อเติมนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่วัดจะเป็นหนี้ทุกวัดผมกล้าการันตียกเว้นวัด พูดอย่างนี้เลยนะคือทางร้านพัสดุเนี่ยนะครับเขาจะให้เครดิตกับวัดเมื่อเขากำหนดกฐินผ้าป่าอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องนำเงินนะไปเคลียร์ไม่มากก็น้อยอันนี้คือระเบียบที่สืบกันมาตลอดนะครับใครมั่งบอกยกมือที่ว่าไม่เป็นหนี้วัดผมไม่เชื่อแล้วไม่เป็นหนี้พัสดุ
ครับ ใคร
เป็นทั้งนั้น
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นเขาจะดูวินัยการเงินของพระและวัดนั้นๆถ้าวัดนั้นมีพฤติกรรมที่ดีในลักษณะว่า
ครับ
ไม่มากก็น้อยก็ยังเคลียร์
ครับ
เขาก็จะเพิ่มเครดิตให้ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะปกติเขาก็มีกำไรตรงอื่นอยู่แล้ว
ครับ
กับการที่ว่าเขาจะจมตรงนี้นิดหน่อยแต่เขาได้อานิสงส์จากปกติที่เราจะต้องซื้อหินทรายเนี่ยคิวหนึ่งประมาณสัก600-700เขาก็ลดราคาเป็น400เพราะเขาได้กำไรจากตรงอื่นไง
พระอาจารย์เวทครับอย่างกับเทลานเนี่ยด้วยหินคลุกเนี่ย ถ้าทั่วไปนี่กี่ตันถึงพอถึงอยู่
ก็หลายร้อยตันนะที่ลงตรงนี้นะ
อ่า
จากแต่ก่อนมันเละ
ครับ
แล้วว่าญาติโยมเข้ามาเนี่ยโอ้โหเละหมดเลยอาตมาก็ต้องทำให้กับญาติโยมได้สะดวก
คือ คนที่มองว่าไม่ใช่หน้าที่พระนะครับถ้าญาติโยมขับรถมาทำไมปล่อยเละนี้เจ้าว่าเละเลย
เละเลย
ครับ
อาตมาก็ต้องทำเพราะว่าเพื่อส่วนรวม
ครับ
การใช้สถานที่ที่เราทำเข้าไว้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวมจริงๆไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าพูดกัน แบบนี้ปุ๊บบางญาติโยมบอกว่าบอกเบอร์โทรได้ไหม
ครับ
บอกบัญชีได้ไหมอยากได้ยินเสียงจากหลวงพ่อเอง
ครับ
อาตมาบอกได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้ขอบอกเลยนะโยมนะเบอร์โทรอาตมา 089 857 1436
ครับ ครับ
089 857 1436
เป็นเบอร์ไลน์ด้วยอันนี้
เบอร์ไลน์ด้วย
อ่า
แล้วก็หมายเลขบัญชีของวัดโดยตรงเลย
ครับ ครับ
588 032 4966
ครับ
588 032 4966 ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดทุ่งทอง
ครับ
ถ้าโยมอยากจะทำบุญโดยที่อาตมาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเงินไม่เท่าไหร่เองโยมมีเงินเป็นแสนล้านพันล้านเราก็ควรจะให้พระอย่างอาตมาเนี่ยบวชมา30 ปีเนี่ยจะให้ทุกข์ใจทำไมเอาบุคลากรแบบนี้มาเจริญจิตตภาวนาไม่ให้วิตกกังวลได้ไหม
ครับ
ช่วยอาตมาแบบนี้อาตมาจะมีความสุขมากเพราะอาตมาทำเพื่อประโยชน์สังคม
ครับ ครับ
ถ้าคุณโยมเห็นข่าวในโทรทัศน์คนนั้นก็รวยคนนี้ก็รวยตายแล้วเอาไปได้ไหมสักบาทสักสลึงเอาไปไม่ได้แล้วมีโอกาสที่คุณโยมดูวิดีโอของอาจารย์ไตรเทพเนี่ย YouTube ของอาจารย์ไตรเทพเนี่ยรู้ปุ๊บโยมโทรมาเลยหลวงพ่อขอบัญชีวัดหน่อยผมจะโอนใช้หนี้ให้ส่วนพระที่อยู่ภายในตู้เนี่ยผมเหมาหมดเลยหลวงพ่อไม่ต้องเอาพระออกนะเอาไว้เป็นสมบัติของวัดจะดีมากแต่ถ้าบอกว่าทุกคนอยากได้พระ
ครับ
ก็ต้องโทรศัพท์มาปรึกษาอาตมาแต่อยากเน้นย้ำว่าบุคคลแบบนั้นมีไหมมีแต่อาจจะไม่ถึง
ครับ ครับ
ข่าวสารตรงนี้ถ้าคุณโยมที่เป็น FC ของอาจารย์ใหญ่หรืออาจารย์ไตรเทพต้องการจะเก็บพระตรงนี้ร่วมบุญกับทางวัดทุ่งทองเป็นเจ้าภาพพระป่ากันกองละ
ครับ
2,000 บาทกองละ 2,000 บาทแล้วก็ได้รับใบอนุโมทนาบัตรด้วยแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีวัดไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลเงินของวัดแล้วก็จะออกไวยาวัจกรไปเซ็นคนเดียวก็ไม่ได้ต้องมีเจ้าวาดคือตัวอาตมาไปเซ็นด้วยถึงจะออกเอามาใช้ได้ก็ขอให้โยมทราบตามนี้เนาะ
พระอาจารย์ครับอันนี้เป็น คงไม่มีงานใหญ่แล้วที่วันนี้หรือมี
ไม่มีแล้วเพราะว่าอาตมาสร้างเสร็จแล้วต่อไปก็จะต้องใช้สิ่งที่ก่อสร้างนี้ให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมไม่ว่าจะงานปฏิบัติธรรมแล้วก็จัดงานค่ายพุทธบุตรของนักเรียนแล้วอบรมยาเสพติดแล้วก็อบรมพระนวกะที่จะ
ก็มี
บวชเรียนใน เทศกาลเข้าพรรษาตรงนี้พระคณะสงฆ์ก็จะมาใช้ในแต่ละปีแต่ละปี
ครับ ไอ้ซ่อมต่อไปนี้ไม่มีงานใหญ่แล้วไม่มีงานใช้เงินเป็นล้านแล้ว
ใช่อยากปลดหนี้อยากปลดหนี้
ครับ ครับ ครับ
นี่ได้ความเมตตาจากอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรซึ่งมาบวชกับอาตมาเป็นอุปัชฌาย์อาตมาด้วยก็อยากให้อาจารย์ใหญ่สมทบนิดนึงเป็นอุปัชฌาย์ด้วย
อาตมาพระอาจารย์เป็นอุปัชฌาย์ ครับ
แล้วก็อาจารย์ใหญ่บอกว่าเหมือนเป็นพ่อผมอะให้ชีวิตเกิดในพุทธศาสนา
ครับ
เมื่อผมมีบารมีตรงนี้ปุ๊บผมอยากใช้บารมีตรงนี้ช่วยอาจารย์ช่วยหลวงพ่อผม
ครับ ครับ
คือพ่อทางศาสนาเลยก็อยากจะตอบแทนพระคุณนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ลองพูดให้ญาติโยมร่วมบุญกัน
ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับสำหรับ FC ครูอาจารย์ผู้ใจบุญใจกุศลนะครับที่จะ ช่วยเหลือทางวัดนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็สร้างไปเนี่ยก็เสร็จไปหมดแล้วนะครับปัจจุบันก็ไม่มีการสร้างแล้วแต่ด้วยว่าภาระหน้าที่และหนี้สินที่ ค้างมานะครับตั้งแต่ปี2ปีที่ผ่านมานั้นก็ทยอยให้โดยตลอดนะครับแต่ว่ายังไม่หมดสักทีนะครับก็เลยต้องทำนะครับพระป่านะครับเพราะว่าเรารอกฐินเนี่ยปีละครั้งเองแต่พระป่าเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับตลอดทั้งปีนะครับจึงเป็นที่มาของการจัดกองพระป่ากองละ
ครับ ครับ ครับ
2,000 บาทนะครับต้องย้ำนะครับว่าถ้าใครจะสะดวกมานะครับก็แนะนำว่าให้ตั้ง GPS มาเลยว่าวัดทุ่งทองนะครับก็จะรู้ทันทีแต่ถ้าใครที่เคยมานะครับก็ไม่ยากนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างคือพระเนี่ยนะครับ เราตรวจสอบแล้วแล้วผมก็บอกว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบเชียร์อะไรง่ายๆ
ครับ
ถ้าผมไม่เห็นถ้าผมเห็นผมดูแล้วมันใช่เราก็จะกล้าการันตีนะครับด้วยว่าตอนเนี้ยผมเองก็อยู่ในผ้าเหลืองเหมือนกันนะครับจะพูดอะไรไปเนี่ยนะครับเอาความมันอย่างเดียวไม่ได้เอาความสะใจก็ไม่ดีนะครับเอาแบบปานกลางได้ไหมนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพระทุกองค์นะครับที่นี่ผมตรวจสอบแล้วก็ดูเช็คแล้วนะครับผมเองนะอาจจะไม่ได้จบสายนี้โดยตรงแต่ประสบการณ์ผม30
ครับ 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 ครับ
ปีผมก็คิดว่าผมไม่แพ้ใคร
ครับ
นะครับและผมกล้าการันตีนะครับว่าเอาเกียรติตัวเองนะครับแล้วก็ศักดิ์ศรีของผมแล้วก็ ตัวผมเองที่ครองพระเหลืองอยู่นี้การันตีนะครับเพราะผมบอกว่าผมจะช่วยพระอาจารย์นะครับก็เลยเป็นที่มาของการนัดทำคลิปเพื่อที่จะทำผ้าป่านะครับปลดล็อกกองละ 2,000 บาทบัญชีของวัดนะครับ เบอร์โทรก็ของพระอาจารย์ย้ำนะครับโทรให้ติดพยายามนะครับเพราะพอดีพระอาจารย์เนี่ยบางทีอาจจะอยู่ตรงที่ไม่มีสัญญาณนะครับเพราะว่า
ครับ
วัดบ้านๆเนี่ยครับไม่ได้วัดในเมืองนะครับการจะ เหมือนว่าจะเดินทางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่แต่เชื่อผมว่าไม่มีอะไรคำว่าไกลไม่มีอะไรที่บอกว่าไม่ได้ถ้าคุณไม่เคยมาเหมือนผมที่ตอนผมบวชนะครับผมเข้ามาบวชปุ๊บผมก็ได้รับคำสั่งสอนจากพระอาจารย์นะครับว่ายังไงนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ทำใจได้แล้วแล้วคิดว่าเร็วๆนี้นะครับก็จะได้ลาสิกขานะครับเพื่อจะกลับไปทำงานตัวเองนะครับนั่นก็คือการสร้างสมเด็จทวดโตพรหมรังสีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ต้องได้
ครับ ครับ อันนั้น ของอาจารย์ของพระใหญ่นี้รอได้
เราได้ครับก็คือตอนนี้ผมยังไม่สามารถกลับไปเดินดำเนินการตรงนั้นได้ ช่วยพระอาจารย์เวท
ก่อน
แล้วของผมค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับแล้วก็ถามมานะครับก็ฝากไปด้วยนะครับทางพระอาจารย์นะครับก็คืองานประกวดของเรายังคงเดินหน้านะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงยกเลิกใดๆนะครับก็มีข่าวมาแล้วแหละนะครับแต่ผมก็รู้แล้วใครปล่อย29 ธันวา1:10แจกพระกลับบ้านใครไปงานผมได้หาแน่นอนครับ
ครับผม นี่นะครับถ้าใครจะร่วมบุญกับพระอาจารย์เวทนะครับก็ติดต่อเบอร์ทางหน้าโทรศัพท์เลยนะครับ ก็ผมจะไปมาหลายวัดนะครับ ก็มีญาติโยมนำพระไปถวายพระ เอาพระเครื่องไปถวายพระสงฆ์เพื่อให้พระสงฆ์เนี่ย ไปเป็นมอบเป็นที่ระลึกให้กับผู้ร่วมบุญ แต่พระที่พระสงฆ์มอบให้กับ ญาติโยมนะครับ ผ่านการตรวจสอบทุกวัดนะครับเพราะว่ากลัวญาติโยมสวดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็รบกวนพระอาจารย์ทั้งสองรูปแค่นี้นะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ก่อนจบคลิปนี้ให้พรหน่อย
ได้
ให้พรเป็นภาษาบาลีหน่อยยาวหน่อยอ่ะครับ
ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะรับพรเพราะว่าอาตมาก็ขอนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่อาตมา เคารพนับถือที่สุดของชีวิตกันละกันชีวิตนี้ทุ่มกับพระพุทธศาสนาแล้วขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งที่ญาติโยมเคารพนับถือจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมสาธุชนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดที่ไม่ผิดทำนองคองธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านต้องปฏิบัติถึงจะหลุดพ้นนะโยมนะจากนี้ไปต้องรับพรเป็นภาษาบาลีสั้นๆนะ อายุโทพลโททีโล วันนะโทปฏิภาณโท สุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจจติอายุงทัตถวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถยัตถุปาปัสชติ ตี ขออนุโมทนากับอาจารย์ไตรเทพแล้วก็หลวงพี่ใหญ่ด้วยนะที่มาเป็นผู้ริเริ่มในการออกผ้าป่ากองละ 2,000 ฝากญาติโยมด้วยร่วมบุญกันเจริญพร
กราบนมัสการครับผม